สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการยกเลิกการบังคับสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในสถานที่สาธารณะในประเทศไทย ในขณะนี้รัฐบาลได้ให้สวมหน้ากากอนามัยโดยความสมัครใจ แต่ก็ยังบังคับการสวมหน้ากากสำหรับผู้ป่วย และผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับ ในเมื่อกฎหมายไม่ได้บังคับให้สวมหน้ากากแล้ว ชาวต่างชาติจะยังสวมหน้ากากกันต่อหรือไม่ และพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ ฉันจะทำแบบที่คนท้องถิ่นเขาทำกัน แล้วก็ดูเหมือนว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขายังสวมหน้ากากกันอยู่ ซึ่งฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับมัน ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมา โดยส่วนตัวแล้วฉันตัดสินใจเลิกใส่มันในพื้นที่โล่งแจ้ง เว้นแต่ว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่แคบจริงๆ แล้วคุณไม่สามารถรักษาระยะห่างได้ เช่นในตลาดที่มีทางเดินแคบๆ ดังนั้นฉันจึงไม่ใส่หน้ากากเป็นบางครั้ง ในขณะที่คนอื่นยังสวมมันอยู่ แต่ฉันก็จะไม่เดินเข้าไปใกล้พวกเขาเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันปฏิบัติตามมารยาทท้องถิ่นทุกครั้งที่ไปต่างประเทศ ดังนั้นฉันจะสวมหน้ากากที่นี่ เช่นเดียวกับคนไทยเกือบทุกคน แม้จะยกเลิกข้อจำกัดแล้วก็ตาม ความคิดเห็นต่อมา ฉันจะถอดหน้ากากออกเมื่ออยู่ข้างนอกอาคารเพียงคนเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออากาศข้างนอกนั้นร้อน ในบริเวณที่มีผู้คนพลุกพล่าน หรือเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ฉันก็ยังสวมมันอยู่ มันดูสุภาพ และมันเป็นช่วงเวลาเดียวจริงๆที่การสวมหน้ากากอนามัยนั้นสร้างความแตกต่าง มีเพียงครั้งเดียวที่ฉันไม่ได้สวมมันก็คือในช่วงการระบาดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ฉันอยู่ในจังหวัดที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยโควิด ทุกวันเป็นเวลาหลายเดือนฉันจะเดินไปตามท้องถนนคนเดียว หลายครั้งจะมีคนเข้ามาบอกว่าให้ใส่หน้ากาก คุณคงจินตนาการได้ถึงความสับสน ความคิดเห็นต่อมา เมื่อวานฉันเห็นคนไทยไม่ใส่ mask ในห้างครั้งแรกที่เอ็มควอเทียร์ อย่างไรก็ตามมันยังเป็นหนึ่งในพัน นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกภายในห้างสรรพสินค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สวมหน้ากากและถูกมองแปลกๆ ส่วนฉันจะรักษากฎให้ตัวเอง ข้างนอกอาคารจะไม่สวมหน้ากาก แต่ข้างในอาคารฉันจะสวมมัน เพราะฉันต้องบินไปยุโรปทุกสามเดือน ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะติดโควิด เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากที่ได้รับผลข้างเคียง เช่นเหนื่อยล้าอีกครั้งหลังจากมีอาการคล้ายไข้หวัดมาสามวัน ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันยังคงสวมหน้ากากทุกครั้งที่ฉันออกไปข้างนอก ฉันไม่สามารถถอดเข้าถอดออกไปมาได้ ดังนั้นฉันจึงสวมมันไว้ตลอด ความคิดเห็นต่อมา ใช่ ฉันจะยังคงใส่มันอยู่ในที่สาธารณะที่มีคนพลุกพล่าน ตราบใดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยยังสวมมันอยู่ ความคิดเห็นต่อมา ตรรกะของไทย ครอบครัวสามคนบนมอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก แต่ทุกคนสวมหน้ากาก เท่ากับดี ฝรั่งที่เดินไปมาคนเดียว แต่ไม่สวมหน้ากาก เท่ากับชั่วร้าย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของความเคารพ ฉันจะใส่ mask ไว้ตลอดเวลา ฉันรู้สึกสบายที่ไม่ต้องใส่ mask แต่ที่นี่ไม่ใช่ประเทศหรือวัฒนธรรมของฉัน ฉันอยู่ในบ้านของพวกเขา ดังนั้นฉันคิดว่ามันไม่สุภาพอย่างยิ่งที่จะสวมหน้ากากให้น้อยลง ลองนึกภาพว่าถ้าคุณได้รับเชิญไปอพาร์ตเมนต์ของใครบางคน คุณจะวางเท้าบนเก้าอี้ของพวกเขาหรือไม่ เพียงเพราะคุณทำแบบนั้นที่บ้าน ไม่ คุณจะไม่ทำแบบนั้น นอกจากนี้คุณอาจจะทำให้ใครบางคนเจ็บป่วยที่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิต หรืออย่างน้อยก็ต้องเสียรายได้ของพวกเขาหนึ่งสัปดาห์ เนื่องจากเกือบทุกคนยังจะต้องตรวจหาเชื้อก่อนที่จะไปทำงานทุกสัปดาห์ ให้เกียรติและคิดถึงคนอื่นก่อน มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร มันสำคัญสำหรับพวกเขา ดังนั้นก็แค่สวมหน้ากาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบที่จะถอดหน้ากาก อย่างไรก็ตาม แรงกดดันทางสังคมที่ไม่ได้พูดออกมานั้นค่อนข้างรุนแรง เมื่อคืนฉันออกไปข้างนอกโดยไม่สวมหน้ากาก และผู้คนก็หลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ฉัน ฉันไม่ชอบที่จะถูกมองว่าเป็นฝรั่งที่ไม่สวมหน้ากากที่สกปรก ดังนั้นฉันจะสวมมันต่อไปจนกว่าคนท้องถิ่นจะถอดมันออก ความเห็นต่อมา แรงกดดันทางสังคมที่ไม่ได้พูดออกมานั้นเรียกได้ว่าเป็นมารยาท กฎหมายไม่ได้กำหนดทุกสิ่งที่เราทำ กฎหมายไม่ได้บังคับให้คุณต้องสวมเสื้อ แต่ฉันแน่ใจว่าเมื่อคุณไปห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร หรือโรงหนัง คุณก็จะต้องสวมเสื้อหรือกางเกง ชุดชั้นในนั้นเพียงพอที่จะปกปิดพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แต่บรรทัดฐานของสังคมคือสิ่งที่เราปฏิบัติตาม และการสวมหน้ากากนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ความเห็นต่อมา ฉันจะไม่ใส่มันขณะที่เดินไปบนถนน แต่ถ้าฉันต้องเข้าไปในร้านค้า ฉันจะใส่มันอย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันจะยังสวมหน้ากากเพื่อป้องกันตัวเองจากผู้อื่น ป้องกันผู้อื่นจากตัวฉัน ป้องกันมลภาวะและสิ่งสกปรกภายนอก และหากบังเอิญไปอยู่ในที่ปราศจากสิ่งสกปรก มลภาวะและผู้คน หรือในเวลาที่รับประทานอาหาร ฉันจะถอดหน้ากากและเว้นระยะห่างจากผู้อื่น กฎเกณฑ์และกฎหมายมันไม่สำคัญ การสวมใส่หน้ากากเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีสำหรับฉัน สำหรับผู้ที่ไม่สวมหน้ากาก โปรดทราบว่าคุณเป็นปัจจัยเสี่ยงของกลุ่มเสี่ยง โดยไม่คำนึงถึงสถานะการฉีดวัคซีน ผู้คนควรสวมใส่หน้ากากในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือมีอากาศถ่ายเทไม่สะดวก มันเป็นเรื่องปกติใหม่ และด้วยเหตุผลบางประการมันจะไม่มีทางหวนกลับไปสู่วิธีการเดิมๆ ไม่ว่าคุณจะคร่ำครวญมากเพียงใดก็ตาม ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยชินกับการใส่หน้ากากแล้ว และมันก็ดีที่ช่วยให้ฉันห่างไกลจากความเจ็บป่วย ฉันไม่เคยป่วยเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่มีโควิด ฉันใส่ mask และล้างมือตลอดเวลา มันดีสำหรับคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา ใช่ ฉันยังใส่มันแม้ข้อบังคับจะหายไปแล้ว โควิดก็กลับมาเพิ่มอีกครั้ง ฉันมีเพื่อนที่กลับมาจากลอนดอนเมื่อเร็วๆนี้ และเขาก็ป่วยรุนแรงมาก หายใจลำบากเป็นเวลาสามวัน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของฉันที่ไม่เคยไปต่างประเทศก็มีอาการรุนแรงมาก ฉันรู้ว่ามีคนจำนวนมากที่จะพูดว่ามันจบแล้วมันเหมือนกับไข้หวัดธรรมดา และควรจะยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมด แต่ฉันยังรู้สึกว่าอาการป่วยมันค่อนข้างจะหนักอยู่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเลิกใส่ mask เมื่อเอาขยะไปทิ้งในคอนโด และในตอนที่อยู่ในพื้นที่ชนบท แต่นอกจากนั้นฉันก็ยังใส่มันอยู่ ฉันไม่ชอบที่จะเป็นจุดสนใจ และถ้าฉันไม่ใส่มัน ผู้คนก็จะจ้องมาที่ฉัน ความคิดเห็นต่อมา ฉันไม่ได้สนใจอะไรมันมาก ถ้าเกิดฉันลืม หรือเพียงแค่มุ่งหน้าไปที่ร้านอาหาร แต่ฉันมักจะสวมมันไว้ในห้างสรรพสินค้า หรือบริเวณที่มีผู้คนพลุกพล่าน ความคิดเห็นต่อมา โดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกหายใจลำบากขณะที่สวมหน้ากาก ฉันจะใส่มันก็ต่อเมื่อมีคนขอให้ใส่ ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันจะเอาหน้ากากไปด้วย มันขึ้นอยู่กับบริบทที่ฉันจะสวมหรือไม่สวมหน้ากาก สำหรับการโต้เถียงโง่ๆกับคนแปลกหน้า เกี่ยวกับการสวมใส่มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะใช้เวลาทั้งวัน แต่ดูเหมือนว่าผู้คนที่อยู่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะเป็นพวกสุดโต่ง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบโต้เถียงกันอย่างบ้าคลั่ง หรือแม้แต่ต่อสู้กัน ความคิดเห็นต่อมา ฉันพร้อมที่จะถอดหน้ากาก แต่ที่นี่ไม่มีใครพร้อมที่จะทำแบบนั้นเลย อย่างน้อยก็ที่เชียงใหม่ แรงกดดันจากคนรอบข้างนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งในประเทศไทย ดังนั้นฉันก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ฉันเดาว่าฉันจะเอามันกลับมาใส่ ความคิดเห็นต่อมา ฉันไม่สวมหน้ากาก ฉันได้รับวัคซีนสามครั้งแล้วไม่จำเป็นจะต้องสวมใส่ข้างนอกอีกต่อไป แต่ในสถานที่แออัด ฉันยังใส่มันในห้างสรรพสินค้า และแน่นอนใน บี ที เอส รถไฟใต้ดิน และในรถแท็กซี่ เมื่อไม่นานมานี้ฉันติดโควิดทั้งๆที่ใส่แมสตามคำสั่งตลอดเวลา และฉันก็ล้างมือเป็นประจำเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ฉันจะพกหน้ากากติดตัวไป แต่จะสวมใส่เมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากหรือในสถานที่ปิดล้อม เช่นในแท็กซี่หรือรถไฟฟ้าเท่านั้น นอกนั้นฉันจะไม่สวมมัน มันไม่ดีต่อสุขภาพแม้จะใช้กันมากในสถานการณ์นี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ